สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวหวึ่งพารวย Channel อีกแล้วน้องจ๋า อ่าวันนี้น้องหวึงก็จะมาสรุปผล สรุปผลของฮานอยนะคะ ในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะพี่น้อง ค่ะคำเตือนตัวเลขเกิดจากการคำนวณเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ค่ะ วันนี้น้องหวึงก็จะมาสรุปสรุปผลฮานอยสูตรวัดใจนะคะ พี่น้องค่ะ ของวันนี้พิเศษก็ พิเศษก็ออกเนาะค่ะ หกเจ็ดหนึ่ง อันนี้น้องหวึงก็ไม่เข้านะคะ พิเศษ ขออภัยพี่น้องด้วยนะคะ อันนี้ล่างก็แปดหก สูตรนี้ไม่เข้านะคะ ปกติออกศูนย์ศูนย์ก็ไม่เข้านะคะ พี่น้องคะ อ่า แปดสอง ขอโทษขออภัยนะคะ ไม่เข้าเลยสองนอย นอย Vip ออก ห้าเจ็ด อันนี้ก็ไม่เข้านะคะ พี่น้องค่ะ กำลังวันก็ไม่เข้า แต่ว่าน้องหวึงเข้านะคะ อันนี้เข้าหกหกนะคะ พี่น้องค่ะ หกหกนะคะ นี่ค่ะ เข้าอันเดียวนะคะ พี่น้องค่ะ เป็นไงบ้างคะ ที่น้องหวึงบอกว่า เด่นห้าเด่นหก วิ่งหกมาแน่ๆ ที่น้องหวึงว่าในคลิปนะคะ ไปย้อนชมได้นะคะ พี่น้องค่ะ อ่า สรุปแนวทางของฮานอยสูตรวัดใจก็ อ่า เข้าเฉพาะหกหกเนาะพี่น้องเนาะ อ่า มาดูของวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันเลยค่ะพี่น้องค่ะ ขออนุญาตเปิดหน้าใหม่ก่อนนะคะ ของวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ สามสิบ มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนาะพี่น้องเนาะ ฮานอย ฮานอย สูตรวัดใจ เห็นไหมเอ่ยพี่น้องจ๋า เดี๋ยวพยายามจะเขียนตัวใหญ่ๆชัดๆนะคะเนาะ ฮานอยสูตรวัดใจ โทรศัพท์ไม่ค่อยโฟกัสพี่น้องจ๋าเดี๋ยวสักครู่นะคะแล้ว อ่าน้องหวึงก็จะ ตัวเด่นนะคะ ตัวพี่น้องตัวเด่นเดี๋ยวน้องหวึงเขียนก่อนเราจะเอียงให้ดูนะคะ เด่น เด่นเด่นเด่น เด่นศูนย์กับเก้านะคะ พี่น้องค่ะ ศูนย์กับเก้า ศูนย์ก็จะมี ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์สอง ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์หก ศูนย์หกพี่น้อง เก้านะคะเก้าก็จะมี เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ แล้วก็ เก้าเจ็ดนะคะ เก้าเจ็ด ชอบตัวไหน จดได้แคปได้นะคะพี่น้องค่ะ เห็นไหมเอ่ย อ่าย้ำนะคะเป็นแค่แนวทางนะคะ อาจจะมีหลุดบ้างเข้าบ้างนะคะพี่น้อง อาชอบตัวไหนก็ จดก็คัดเอานะคะถ้าไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้ค่ะพี่น้องค่ะ อ่า เอาแนวทางมาแบ่งปันพ่อแม่พี่น้องนะคะ ค่ะก่อนออกไปก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะว่าน้องบึงจะมีแนวทางตัวไหนมาแบ่งปันมั่งนะคะ อ่าขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ เฮงเฮงรวยรวยกันทุกคนนะคะพี่น้องค่ะ อ่าเจอกันคลิปหน้านะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ